บทที่สิบเก้า ไม่มีใครเลย ทั้งคุณนายเปรมและปัด จะมีโอกาสได้ทราบว่า มืออันเรียวเล็ก ขาวสะอาดของรจนาไฉนซึ่งกำลังพับกระดาษห่อกล่องของขวัญ และกดให้เป็นรอยเรียบร้อยนั้นกำลังเคลื่อนไหวช้าลงทุกขณะ และยิ่งเมื่อคุณนายเปรมลุกออกไปจากที่นั่นแล้ว ดูเหมือนประสาทของเธอทุกส่วนอ่อนเปลี้ยลงทุกขณะ ความรู้สึกที่อยากดูของขวัญในกล่อง ค่อยๆเลือนหายไปอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเธอก็ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นดูปัด ซึ่งเป็นคนแก้ห่อเสียเลย คงคอยแต่ดึงกระดาษมาพับเพียงอย่างเดียว เราจะยังไม่เปิดของขวัญกันเดี๋ยวนี้จะดีไหม ปัดเอ่ยถามเรียบๆ รจนาไฉนไม่ตอบ แต่ขยับตัวท่าทางจะลุกออกไปจากที่นั้น ปัดฉวยมือเธอไว้ในทันที ทำให้หญิงสาวหันขวับมามองอย่างตกใจ สะบัดมือแต่ไม่หลุด ปล่อยมือฉันสิคะ ก็เธอจะไปไหนล่ะ รจนาไฉนเม้มปากอยู่เป็นครู่ จึงตอบว่า คุณเบื่อการเปิดของขวัญเหล่านี้เต็มประดา จะได้เลิกแสดงละครที่จำใจแสดงต่อหน้าคุณป้าท่านเสียที ฉันก็เห็นด้วยจึงจะลุกไปเสีย เปล่าเลย ไม่มีเจ้าบ่าวคนใดหรอกที่เบื่อการเปิดของขวัญ แม้ว่าของขวัญเหล่านั้นจะเคยออกปากยกให้เป็นสิทธิ์แก่เจ้าสาวแล้วแต่เพียงผู้เดียวก็ตาม แต่ที่ถามความเห็นว่าเราจะยังไม่เปิดกันเดี๋ยวนี้ดีหรือไม่ก็เพราะสังเกตเห็นว่าเธอเบื่อเต็มทีแล้ว เธอสนใจเจ้ากระดาษกองนั้นมากกว่าของขวัญในกล่องเสียอีก ฉันจึงอยากให้เธอเลิกฝืนใจ แล้วเราจะได้นั่งคุยกันถึงเรื่องอื่นๆบ้าง ไม่ใช่เลิกดูของขวัญ แล้วก็เลิกมองหน้ากัน ลุกไปให้พ้น รจนาไฉนมองหน้าเขาอย่างงงงัน เพราะสำเนียงที่พูดของปัดในคราวนี้ ปราศจากความห้วนกระด้าง ทั้งสองตาของเขามิได้เย้ยหยันให้เจ็บปวด แสบร้อนเหมือนเคย คงมีแต่ความอ่อนโยน ราวกับเป็นเจ้าบ่าวผู้มีความเต็มใจต่องานพิธีอย่างยิ่ง สายตาและกระแสเสียงของเขาก่อให้เกิดความเก้อเขินแก่รจนาไฉนอย่างประหลาด แต่แล้วเธอก็บอกตัวเองว่า เธอจะเชื่อเขาง่ายๆยังไม่ได้ ปัดจึงได้เสียงย้อหยันจากภรรยาเขาว่า บางทีคุณอาจจะรำคาญที่เห็นฉันสนใจกระดาษห่อที่ชำรุดแล้วอย่างนี้ แต่มันก็เป็นการดีสำหรับฉันค่ะ คุณปัด เพราะถ้าฉันสนใจของที่อยู่ในกล่องเขาจริงๆ ฉันจะถูกมองว่าเป็นคนมักได้ และเล็งผลกำไรอย่างเลวทรามเพียงใดก็ได้ ปัดเปลี่ยนสีหน้าไปทันที รู้สึกเฝื่อนในลำคอราวกับจะกลืนของขมเข้าไปชิ้นใหญ่ อารมณ์ค่อน อารมณ์อันค่อยแช่มชื่นจากการได้เห็นหน้าขาวละมุนและมือน้อยอันคล่องแคล่วกับขุ่นมัวขึ้นมาอีกเมื่อได้ฟังวาจายอกย้อนคล้ายกับเตือนให้ระลึกถึงความเหี้ยมเกรียมของเขา ชายหนุ่มดึงมือที่ยังเกาะอยู่โดยแรงจนเจ้าตัวเซถลาเข้ามาปะทะอกเขา โอบแขนไปรอบเอวหญิงสาวทันที ขอประทานโทษค่ะ เสียงแจ่มแจ๋วของลมฤทัยขัดจังหวะขึ้นและสามารถยุติอารมณ์อันป่าเถื่อนของปัดไว้ได้ทันท่วงที เขาปล่อยมือเมื่อเปิดโอกาสให้หญิงสาวถอยกรูดห่างออกไป ส่วนตัวเองเบี่ยงบังตัวรจนาไฉนไว้ให้พ้นจากสายตาของหญิงสาวผู้น้องและหันมายิ้มราวกับเด็กที่ถูกจับผิดได้ต่อหน้า ขอประทานโทษค่ะพบไม่ได้เจตนา เอ่อความจริงมีเจตนาเพียงจะเข้ามาบอกคุณเพื่อนว่ามีแขกมารอพบค่ะ อ๋อถ้างั้น ปัดเอียงกายมาบอกรจนาไฉนว่า เชิญ เชิญทั้งคู่ค่ะ ลมฤทัยรีบค้าน เพราะพบเข้าใจว่าแขกคนนี้คนต้องการพบทั้งคุณเพื่อนและคุณปัด แต่บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้จักคุณปัดดีพอก็เลยออกชื่อแต่คุณเพื่อนคนเดียว ถ้ายังไม่รู้จักก็อย่าให้รู้จักเสียเลยจะดีกว่ากระมังผมไม่ใช่คนสำคัญอะไรนี่ ปัดตอบรวนๆ แต่ขณะที่เขารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เป็นวันแรกในชีวิตใหม่ของเราเขาก็ยังอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนได้บางทีเขาอาจจะมีธุระอะไรด่วนบ้างกระมัง ใครมาน่ะคุณภพ รจนาไฉนถามเรียบๆพยายามตัดความขุ่นมัวอันเกิดแก่คำพูดรวนๆของปัดลงเสีย ประวุฒิค่ะ ลมฤทัยตอบอย่างไม่รีรอ เขาไม่ได้มาแสดงความยินดีกับคุณเพื่อนเมื่อวานดูเหมือนตอนกลางคืนก็ไม่ได้พบเห็นหน้าเหมือนกันวันนี้เขาเลยมาตั้งใจจะเชิญเราทั้งหมดออกไปรับประทานอาหารกลางวันข้างนอกเป็นการแสดงความยินดีและอวยพรแก่คุณเพื่อนค่ะ ชื่อประวุฒิสร้างความผิดปกติให้แก่สีหน้าของคู่สามีภรรยาอย่างระงับไม่อยู่ ปัดหันมาทางรจนาไฉนเต็มตัวสายตาของเขาเต็มไปด้วยแววเย้ยหยันและก้าวร้าว เป็นข้อเสนอที่ไม่ควรปฏิเสธ ค่ะขอบคุณที่แนะนำ รจนาไฉนก้มศีรษะรับคำและเดินออกไปจากห้องอย่างเงียบๆน้องสาวมองตามแล้วยักไหล่ พบเห็นใจคุณปัดจัง บอกคัดค้านคุณประวุฒิไปแล้วทีเดียวว่าวันนี้ควรจะเป็นวันของคู่แต่งงานเขาโดยเฉพาะ ประวุฒิก็ไม่เชื่อ เขามีเจตนางดงามนี่คุณ ปัดแย้งด้วยเสียงที่ฟังไม่ออกว่าประชดหรือพอใจกันแน่ แต่ก็เป็นเจตนาที่ไม่ถูกกับกาลเทศะนี่คะ รวมฤทัยเถียงเสียงใส ประวุฒิหัวดื้อจัง เขาอ้างว่าเขาเพียงแต่เสนอ ถ้าคุณเพื่อนกับคุณปัดไม่เห็นด้วย ต้องการอยู่บ้านในวันนี้ก็คงจะปฏิเสธเขาไปเอง ขอเพียงให้ ขอแต่เพียงให้มาพบมาเชิญเขาไปพบให้ได้ เอาใหม่นะ ขอเพียงแต่ให้พบมาเชิญไปพบเขาให้ได้ แล้วให้เขาได้ฟังคำปฏิเสธจากคุณเพื่อนเอง เขาจะไม่เซาซีรบกวนเป็นอันขาด เสร็จแล้วคุณเพื่อนก็ทำท่าจะไปกับเขาเสียอย่างนั้น ปัดหัวเราะหึ่ๆ ซ่อนความฉุนเฉียวของตนเองไว้เต็มความสามารถ คำตอบรับของรจนาไฉนและท่าทางของเธอเมื่อจะออกไปจากห้อง เป็นอันก่อกวนอารมณ์ของเขาขนาดหนัก ปัดถือว่าภรรยาและคู่รักเก่าของเธอยามน้ำหน้าเขาโดยตรง ดูหรือ กล้านัดหมายกันมาทั้งก่อนและหลังแต่งงาน ถ้าคนบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้ว ทำไมวันแต่งงานไม่แสดงตัวออกมาล่ะ เหตุนี้กระมังที่ทำให้รจนาไฉนรีรอไม่ยอมเดินทางไปสุโขทัยกับเราทันที คุณปัดก็ทำไม่ถูกนะคะ มีอย่างหรือแทนที่จะอ้อนวอนไม่ให้คุณเพื่อนไปกับเขากลับพูดเป็นเชิงสนับสนุน พบอยากเห็นใจคุณปัดหรอก แต่พอฟังคุณปัดสนับสนุนคุณเพื่อนเมื่อกี้นี้เลยพูดไม่ออก ไม่รู้เห็นใจในแง่ไหน รวมฤทัยชมายตาคอน ถ้าผมอ้อนวอนแล้วคุณเพื่อนไม่ยอมฟังล่ะ ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถึงจะขายให้คุณพบ คุณพบก็คงไม่ซื้อ จริงไหม ปัดแยงด้วยเสียงเศร้า จริงสินะคะ ถ้าอ้อนวอนแล้วคุณเพื่อนไม่ยอม คุณปัดก็แย่ ผมจึงทิ้งไว้ให้เขาตัดสินใจเองไงล่ะ ผมทำอะไรพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เราไม่ใช่คนป่าเถื่อน ผมชอบให้คนทุกคนที่อยู่ใกล้ผมมีสิทธิ์คิดจะทำอะไรก็ได้ตามความพอใจ ขอบเขตเป็นเรื่องขึ้นอยู่กับตัวเขา โถ พี่เขยของภพช่างเป็นสุภาพบุรุษเหลือเกิน ภพเห็นใจแล้วค่ะ รวมฤทัยแสดงความเห็นใจด้วยวาจา สายตา และท่าทีคือ คล้องแขนตัวเองเข้ากับแขนเขา ออกแรงลังน้อยๆ ขอบเขตเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับตัวเขา จริงสินะคะ คุณเพื่อนมีวัย คุณเพื่อนมีวัยเป็นพี่สาวของภพแล้ว ความคิดความอ่านก็ควรจะดีพอสำหรับควบคุมตัวเองได้ เราออกไปดูเขาตัดสินใจกันเถอะค่ะคุณปัด แหม นี่ถ้าเขาตัดสินใจไปกับคุณประวุฒิจริงๆแล้วก็ภพต้องอายคุณปัดทีเดียวนะนี่ ทำไมต้องอาย อายแทนคุณเพื่อนนะสิคะ เขาควรจะรู้ดีว่าวันนี้เขาควรทำอะไรหรืออยู่อย่างไร ไปทานข้าวกลางวันกับประวุฒิเหมาะอยู่หรือ ลายนั้นก็มัวเมาไม่รู้จักจบสิ้น แสดงว่าพี่สาวของคุณภพมีเสน่ห์ดีนะสิ เสน่ห์ โลมฤทัยทวนคำเสียงสูง ตาวาว คนมีเสน่ห์นี่จำเป็นจะต้องมีคนมัวเมาเพียงคนเดียวเหรอคะ หรือว่าใครเห็นก็อดมัวเมาไม่ได้ ก็สุดแต่ว่าเขาจะใช้เสน่ห์ของเขาผูกมัดคนมากน้อยเพียงไหนนะสิ ถ้าอย่างนั้นคุณเพื่อนก็เห็นจะเหวี่ยงเสน่ห์ของเขาติดปลาตัวเดียวคือประวุฒิหมายความว่าเขาจงใจเฉพาะประวุฒิคนเดียวใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกค่ะ คุณปัดคะ อะไรทำให้ประวุฒิมัวเมาถึงเพียงนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องของเสน่ห์เพียงอย่างเดียว ภพอยากจะวิจารณ์อย่างหัวโบราณสักหน่อยว่า มันเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสมากกว่า เพื่อนๆของเรามีนับร้อยคน มีนับร้อย แต่ประวุฒิคนเดียวที่ติดใจคือคุณเพื่อน จนคุณเพื่อนแต่งงานแล้วก็ยังตัดใจไม่ขาด ดูเหมือนพระเจ้าจะจงใจให้ความรู้สึกเกิดแก่เขาอย่างซาบซึ้งเหลือเกิน โลมฤทัยกล่าวจบก็ลอบมองดูหน้าพี่เขยของเธอ หวังว่าจะได้เห็นความหึงหวง แค้นเคืองบนใบหน้านั้น แต่ไม่สมปรารถนา พอดีทั้งคู่ก้าวมาถึงห้องรับแขก ซึ่งรจนาไฉนกำลังยืนประจันหน้ากับประวุฒิในลักษณะที่กำลังพูดจาติดพันกระชั้นชิดน่าสงสัย นี่เป็นความจริงใจของผม ซึ่งผมเองก็รู้ว่ามันเป็นความจริงใจที่มีที่มีกรรม มันไร้ค่า เสียงของประวุฒิขาดหายไป เมื่อปัดและโลมฤทัยก้าวเข้ามา กิริยาของเขาเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีจังหวะและแช่มช้า ผละจากเบื้องหน้ารจนาไฉนมายังผู้ซึ่งกำชัยชนะเข้าไว้พลางยื่นมือให้ ผมขอแสดงความยินดีต่อคุณและคุณเพื่อนอย่างจริงใจ ปัดยิ้มน้อยๆ สายตาอันมีแววท้าทายของเขาพุ่งเลยไปยังใบหน้าของภรรยา จริงใจแค่ไหนคะ โลมฤทัยถามอย่างล้อเลียน และยังไม่ปล่อยมือและยังไม่ปล่อยมือจากแขนพี่เขย ราวกับลืมเลยเสียสนิทว่าเธอกำลังอยู่ในลักษณะที่อาจบาดตาคนอื่นโดยง่าย ประวุฒิทำหน้าผิดปกติไปเล็กน้อย ก็แค่เพื่อนพึงจะจริงใจต่อกันล่ะครับ รวมฤทัยและปัดหัวเราะขึ้นพร้อมกันโดยมีประวุฒิผสมโรงไปด้วยรจนาไฉนผู้เดียวที่ยืนนิ่งเม้มปากสนิท พบเป็นผู้แทนประวุฒิเชิญคุณปัดกับคุณเพื่อนแล้วนะจะบอกให้และนี่คุณปัดจะออกมาให้คำตอบเอง ผมไม่ว่างครับต้องขอตัว ปัดก้มศีรษะเป็นเชิงขออภัย แต่เพื่อนว่างค่ะประวุฒิคะเพื่อนกับคุณ เพื่อนกับคุณภพจะออกไปทานกลางวันกับคุณประวุฒิตามคำเชิญ รจนาไฉนบอกประวุฒิอย่างอ่อนหวาน ใช่ไหมคุณภพวันนี้ไม่มีนัดกับใครไม่ใช่หรือ เสียใจคุณภพไม่มีนัดคนอื่นแต่เธอรับปากกับผมเสียแล้วว่าจะไปเป็นเพื่อนผมทำธุระ ปัดหันมายิ้มกับโลมฤทัย เธอจะยอมเป็นมัคคุเทศก์ให้คนบ้านนอกหนึ่งวันเต็มๆซึ่งเป็นความกรุณาที่คนนอกบ้านจะไม่มีวันลืมไปเลยเป็นอันขาด แต่คุณปัดยังไม่ได้บอกภพเลยว่าจะพาภพ อืม ไม่ใช่ค่ะจะให้ภพพาคุณปัดไปถึงไหน โลมฤทัยสวมรอยได้ทันตามความต้องการของนายปัทมกุลด้วยไหวพริบอันดีเยี่ยมเป็นความพอใจอย่างยิ่งของเธอที่โอกาส ที่มีโอกาสแสดงให้เห็นแก่ประวุฒิว่ารจนาไฉนเป็นของปัดแล้วโลมฤทัยยังสนิทสนมกับปัดดุจคนในครอบครัวเดียวกันอีกด้วย ประวุฒิเป็นคนนอกไม่เป็นที่สนใจของใครเท่าปัด เธอนาใครพาไปก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ ปัดสรุปอย่างถือสนิท และจะไปเดี๋ยวนี้หรือคะชุดนี้ได้ไหม โลมฤทัยกรีดนิ้วกางกระโปรงของเธอด้วยท่าทางเก๋น่ารัก ทำไมจะไม่ได้ รอให้ผมขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวเดียวแล้วนะ อุ๊ยพบไปด้วยสิคะต้องไปล้างหน้าใหม่ต้องหยิบกระเป๋าถือเหมือนกันนี่ และโลมฤทัยก็หันมายิ้มกับประวุฒิอย่างบริสุทธิ์ที่สุด เราต้องขอตัวก่อนค่ะส่วนคุณเพื่อน คุณเพื่อนคุณเพื่อนก็ต้องรับคำเชิญของประวุฒินะสิ รจนาไฉนยิ้มตอบ เราเป็นเพื่อนสนิทเก่าแก่กันมานี่นะประวุฒิเลี้ยงฉลองความสุขของเพื่อนทั้งทีเพื่อนจะปฏิเสธให้ประวุฒิเสียใจได้ยังไง ปัดมองภรรยาของเขาด้วยสายตาขุ่นมัวและหยาบหยามชนิดที่เขาไม่เคยมองใครเช่นนี้มาก่อน และได้รับการตอบแทนด้วยการเมินหน้าหนีในทันที เขาค้อมศีรษะเป็นเชิงอำลาแขกแล้วเดินตามโลมฤทัยออกไปจากห้องอย่างเงียบสงบ คุณเพื่อน ประวุฒิเรียกชื่อหญิงที่เขารักอย่างแผ่วเบาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเห็นใจ นี่หมายความว่าอะไรกัน ผมไม่เข้าใจเลย รจนาไฉนเบือนหน้ามาสบตาเขา ใบหน้านั้นเศร้าและสงบ ดวงตาแห้งผาก ก็หมายความว่าเราจะออกไปรับประทานอาหารด้วยกันไงล่ะคะ นั่นมันเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเป็นไปเลยทีเดียว ประวุฒิขมวดคิ้ว ท่าทางของเขาไม่สู้สบายใจนัก อะไรทำให้เกิดเรื่องบังเอิญนี้ขึ้น ผมไม่เข้าใจจริงๆ อ้าว ก็คำเชิญของประวุฒินะสิคะ ประวุฒิเชิญเพื่อน เพื่อนก็ต้องไปด้วยตามคำเชิญ แล้วทำไมจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญล่ะคะ เพื่อนแต่งตัวอย่างนี้ดีไหมคะ ประวุฒิพิจดูร่างของเธอในซิ่นไหมสีเขียว เสื้อแพรขาว แล้วถอนใจ ไม่เหมือนใคร ถ้าเราจะออกไปตามร้านอาหาร คุณเพื่อนไม่อยากเป็นเป้าสายตาของใคร เราจะไปคุยกันที่บ้านผมก็ได้ แต่ว่าคุณเพื่อนจะออกไปจริงหรือ ก็คุณประวุฒิเชิญเพื่อนจริงหรือเปล่าคะ ผมมาที่นี่เพราะอยากเห็นหน้าคุณเพื่อนใจแทบขาด แต่เมื่อมาถึงต้องกลายเป็นแขกของคุณภพเพื่อกันความน่าเกลียด พูดได้สองสามคำ คุณพจน์ก็อยากทดลองความเข้มแข็งของผม โดยการเสนอให้ผมเชิญคุณเพื่อนไปกับเขาออกไปเลี้ยงฉลอง แล้วคุณประวุฒิก็เห็นด้วย อย่ามองผมด้วยสายตาระแวงแคลงใจอย่างนี้เลย ประวุฒิครางอย่างปวดร้าว ผมไม่อยากทำอะไรให้กระทบกระเทือนคุณเลย เป็นความสัตย์ แต่ผมต้องพ่ายแพ้ความปรารถนาในหัวใจของตัวเอง รู้แสนรู้ว่ายอมให้คุณภพไปเป็น รู้แสนรู้ว่ายอมให้คุณภพไปเชิญคุณเพื่อน เป็นการไร้ความคิดอย่างบัดซบที่สุด วันนี้ควรเป็นวันของคุณกับเขาโดยเฉพาะ แต่ความอยากเห็นหน้าคุณมีอำนาจเหนือกว่า ผมจึงปล่อยให้คุณภพทำตามอย่างที่เขาอยากจะทำ ผมอาจเอื้อมเกินไปไหม คุณเพื่อนเห็นผมทุเรศหรือเปล่า รจนาไฉนนิ่ง คำเชิญของผมไม่มีความหมายอะไรมากไปกว่า ได้เห็นหน้าคุณแล้วผมก็พอใจ ถ้าคุณปัดหรือคุณเพื่อนเองไม่เห็นด้วย คุณก็ปฏิเสธได้ ผมไม่คิดว่าคุณจะตอบรับด้วยซ้ำไป แต่เมื่อกี้นี้มีอะไรบางอย่างทำให้ผมต้องคิด อย่าคิดอะไรเลยค่ะ หญิงสาวบอกเสียงเบา จะไม่คิดได้อย่างไร ผมชักสงสัยซะแล้วว่าทำไมคุณภพจึงพยายามจะให้ผมเชิญคุณและเขาออกไปข้างนอกนะ เขาต้องการทดลองความเข้มแข็งของคุณประวุฒิ คุณพูดเมื่อกี้นี้เอง ถูกแล้ว เขาบอกผมอย่างนั้น แต่พอผมสงสัยว่าใจจริงเขาคิดอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า ทำไมคุณภพจึงต้องเป็นคู่ควงกับเขาของคุณ ทำไม ทำไมเขาของคุณจึงต้องคิดออกไปธุระวันนี้ และโดยที่คุณเองไม่รู้แผนการล่วงหน้าของเขาเสียเลย นี่ทำให้ผมต้องคิด กรุณาอย่าเรียกเขาของฉันหน่อยเลยค่ะประวุฒิแล้วก็เลิกเป็นคนช่างสงสัยเสียที คนเราเลิกสงสัยไม่ได้ง่ายๆหรอกครับคุณเพื่อน คุณภพเองก็น่าจะรู้ดีเท่ากับผมรู้นั่นแหละว่าวันนี้ไม่ใช่วันของคนอื่นถ้าเขาเสนอให้ผมเชิญคุณแล้วทำไมเขาเองกลับดึงเจ้าบ่าวของคุณไปเสียอีกทางหนึ่ง รจนาไฉนยิ้มขรึมๆคุณภพดึงเมื่อไหร่ล่ะคะคุณภพเองก็เพิ่งจะรู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองถูกจองเป็นมัคคุเทศก์คุณไม่สังเกตสีหน้าเขาดอกหรือ ผมไม่ได้สังเกตถึงสังเกตก็คงไม่ได้อะไรเลยเพราะคุณภพออกจะเป็นชาวสังคมที่พรางความรู้สึกจริงใจได้เก่งมาก อาจจะจริงอย่างที่คุณพูดคือเขาของคุณ ฉันบอกคุณประวุฒิแล้วว่าอย่าใช้คำนี้อีก รจนาไฉนทวงด้วยเสียงเฉียบขาด คุณปัดอาจจะเป็นฝ่ายดึงคุณคุณพคุณปัดอาจจะเป็นฝ่ายดึงคุณภพจริงแต่ทำไมเขาจะต้องทำเช่นนั้นถ้าเขาไม่อยากทำให้ผมร่วมทางไปด้วย ทำไมเขาไม่ดึงคุณเพื่อนแทนคุณภพ และทำไมคุณภพจะต้องตอบรับ คุณภพควรมีมารยาทดีพอที่จะต้องปฏิเสธนี่มันคล้ายกับว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายเป็นฉากกั้นระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหรือคุณเพื่อน เขาป่าเถื่อนจนคุณไม่อาจจะชื่นชมกับเขาได้ใช่ไหม การแต่งงานตามวิธีคุมถุงชนที่คุณประสบมาแล้วสร้างความผิดหวังให้แก่ชีวิตของคุณใช่ไหม เขาป้อนคำถามหลายๆคำติดๆกันทำท่าทีเต็มไปด้วยความเดือดร้อนกระวนกระวายราวกับเขาเองเป็นผู้ประสบกับภาวะอันไม่น่าพึงพอใจนั้น ไม่ทราบค่ะเพื่อนไม่ทราบอะไรทั้งนั้นกรุณาอย่าถามอะไรต่อไปอีกเลย รจนาไฉนขอร้องอย่างอ่อนใจ ดูเหมือนประวุฒิจะเต็มไปด้วยข้อสงสัยจริงๆเพื่อนตอบอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ เออเราจะมายืนสงสัยความคิดและการกระทำของคนอื่นอยู่กันทำไมล่ะคะนี่ คนอื่นคุณเพื่อนเรียกเขาว่าคนอื่น ประวุฒิทวนคำอย่างรู้เท่าทันพลางยิ้มอย่างเห็นใจ นี่เองยืนยันว่าผมสงสัยไม่ผิด นี่เองยืนยันว่าผมสงสัยไม่ผิดความจริงเท่าไรนัก ผมเดือดร้อนเหลือเกินถ้าคุณจะต้องตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างนี้ คุณน้องสาวของคุณยัดเยียดคุณไปให้กับผมแล้วตัวเขาเองกลับไปควงสามีของคุณแทนอย่างนี้จะไม่ให้ผมสงสัยได้ยังไง ก็คุณประวุฒิไม่พอใจดอกหรือคะถ้าเหตุการณ์มันจะกลับกลายเป็น ถ้าเหตุการณ์มันจะกลับกลายไปเสียได้ หญิงสาวถามเกือบไม่มีเสียง คำพูดของประวุฒิแต่ละคำเสียดแทงความรู้สึกของเธอจนเกือบไม่รู้สึกตัวว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ทำไมจะไม่พอใจ ถ้าเขาเองจะชอบพอกัน และทำอะไรก็ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเสียเลย ประวุฒิเน้นเสียงหนักแน่น แต่การทำลับลมคมในแบบนี้ มันทรมานคุณเพื่อน ผมทนไม่ไม่ได้ ผมโกรธแทน ผมไม่ชอบ ประวุฒิคะ กรุณาอย่าพูดเรื่องนี้เสียทีได้ไหม เพื่อนไม่อยากฟัง น้ำตาคลอเมื่อขอร้องเขาอย่างหมดทางโต้แย้ง ประวุฒิรวบมือทั้งสองข้างของเธอ บีบเบาๆอย่างปลอบโยน และเห็นอกเห็นใจ ทำไมจะไม่ได้ เพื่อนขอบใจค่ะ ประวุฒิดีต่อเพื่อนเสมอ คุณเพื่อนจะพักผ่อน หรือจะออกไปข้างนอก ขอให้เพื่อนได้ไปเยี่ยมคุณแม่ของประวุฒิเถอะค่ะ ดีเหมือนกัน คุณไม่ควรอยู่บ้านคนเดียวในเวลาเช่นนี้ สายตาและอาการประคับประคองตัวด้วยความสุภาพอ่อนโยน และเข้าอกเข้าใจในตัวเธอ ในความรู้สึกของเธอ ทำให้รจนาไฉนต้องสะท้อนใจและสงสารตัวเองยิ่งขึ้น ทำไมหนอ โชคชะตาจึงพรากเธอไปเสียจากเขาผู้นี้ ทำไมหนอ ผู้ชายสองคนจึงปฏิบัติต่อเธอแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่เธอไม่อาจหาคำตอบได้ จนกระทั่งนั่งรถเคียงคู่กับประวุฒิออกไปพ้นเขตบ้านวิชนี จบบทที่สิบเก้า